สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทานะคะพามาตกปลาที่แก่งกระจานเป็นวันที่สองนะคะ ตอนเช้าขึ้นมา ตอนเช้าขึ้นมาก็บรรยากาศจะดีขึ้นมาหน่อยเมื่อคืนฝนตกอะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ค่ะ ก็เขาจะมีเต็นท์ให้นะคะ โทรมาจองก่อนนะคะเป็นเจ้าเจ้านะคะ เจ้านี้ก็ ประมาณคนละนะคะ คนละสองร้อยแต่ว่าถ้ามากกว่าสามคนนะเขาเอา
ใส่กางเกงนี่นะถ่าย
เต็นท์ละห้าร้อยเองอะค่ะ จะมีกี่คนก็ได้ค่ะ มีเบ็ดกี่คันก็ได้นะคะ ติดต่อไปที่แก่งกระจานนะคะ มีหลายเจ้าค่ะนี่ค่ะ ตอนเช้าตรู่มานะคะนี่ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ก็ยังตกปลากันเหมือนเดิมอะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะคะ คนที่ชอบตกปลานะคะมา จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอะค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนี่สวยมากเลย เอฟ ซีทุกคน
เราก็จะเอา
ปลาที่ตกได้นะคะมาย่างนะคะ แล้วก็มาแกงส้มนะคะ เพราะว่ามีมีแต่คนใต้ทั้งนั้นมาแกงส้มแล้วคนมะละกอไม่ได้เอาไปตำอะค่ะ ถ้ามีมะละกอนี่จะอร่อยมากเลยเพราะว่ามันแฉะนิดนึงอะค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ค่ะ ลุงเหิมถ่ายให้ดูนะคะนี่วิวสวยมากเลยค่ะ
คลิปนี้เช้าตรู่มาก็จะถ่ายวิวให้ชมนะคะ บรรยากาศการตกปลาของนักตกปลาเรานะคะ โดยใช้เหยื่อลุงเหิมป้าเทานะคะ รายละเอียดต่างๆคลิปคลิปก่อนนั้นนะป้าเทาเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นมายังไงเนาะเขื่อนแก่งกระจานที่แก่งกระจานนี้เราก็นำเหยื่อลุงเหิมป้าเทามาตกกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ค่ะ แต่ฝนจะตกหน่อยช่วงเช้ามาก็เออวิวสวยมากเลยค่ะดวงอาทิตย์กำลังขึ้นขอบฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะ ถ้าสนใจทักมานะคะ เอฟ ซี ทุกคนมีญาติหรือใครชอบตกปลานะคะ นำเหยื่อสูตรเด็ดๆของลุงเหิมเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ